อันยองสวัสดีค่ะ มีใครชอบกินข้าวผัดบ้างคะ วันนี้จะพาทุกคนทำข้าวผัดจ้า เป็นเมนูที่ง่ายๆ แล้วก็กินได้ทั้งครอบครัวนะคะ ขั้นตอนแรกก็นำกระเทียมลงผัดนะคะ แล้วก็ตามด้วยเนื้อนะคะ จะเป็นเนื้อวัวเนื้อหมู เนื้อไก่ตามชอบได้เลย แล้วก็ใส่ไข่ลงไปจ้า วันนี้ก็ใส่สามฟองจุกๆไปเลยนะคะตามด้วยข้าวสวยจ้า วันนี้ใช้เป็นข้าวสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็ข้าวที่หุงนะคะ เพราะว่ามันมีนิดเดียวไม่พอนะ คนที่บ้านก็คือมีแบบห้าหกคนนะคะ ก็เลยต้องผัดเยอะเป็นพิเศษ ใส่ข้าวลงไปแล้วก็ยีให้ข้าวแบบว่ากระจายทั่วนะคะ เสร็จแล้วก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสน้ำมันหอยจ้า ซอสถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยนะตัดความเค็มนั่นเองนะคะ ข้าวผัดน่ะรสชาติก็จะแบบเค็มๆหวานๆนิดหน่อยก็คืออร่อยนะคะทุกคน แล้วก็ใส่ผักตามชอบได้เลยนะคะ วันนี้แม่ก็ใส่เป็นแครอทต้นหอมแล้วก็หัวหอมหั่นเต๋าเล็กๆนะคะ เพิ่มคุณค่าทางอาหารนะคะ วิตามินนั่นเองจ้า แล้วก็ใส่กุ้งลงไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะ กินกับน้ำพริกน้ำปลานะคะบีบมะนาวลงไปแล้วก็กินกับต้นหอมก็คืออร่อย เมนูนี้นะคะ หนุ่มๆที่บ้านชอบมาก อร่อยแถมครบห้าหมู่เลยจ้า ถ้าเมนูอื่นก็จะไม่ค่อยชอบกินผักนะคะ แต่ว่าเมนูข้าวผัดก็คือผักอันเล็กๆนะคะ เด็กๆก็คือกินได้แบบอร่อยนะคะ แทบไม่รู้เลยว่าแม่ใส่ผักลงไป ป้อนข้าวเด็กๆเสร็จนะคะ เราก็มากินกันเลยจ้า บีบมะนาวลงไปนะคะราดด้วยน้ำพริกน้ำปลานะคะ กัดใส่พริกแล้วก็แบบเผ็ดๆนะ อร่อยมากทุกคน กระเทียมในน้ำพริกน้ำปลาก็คือดีนะคะทุกคน รสชาติไม่เผ็ดเลยนะคะ ใบกุ้ยช่ายที่เกาหลีก็คือหวานกลิ่นไม่ฉุน วันนี้น้องชายก็มานั่งกินด้วยนะคะ ไม่ได้โชว์ตัวนาน กินข้าวเสร็จนะคะ ไปรษณีย์ก็มาส่งของจ้า รีบไปเอาหน้าบ้านเลยนะคะ สิ่งนี้ก็คือไหมพรมยักษ์นะคะ ไว้ถักกระเป๋า ช่วงนี้ที่เกาหลีเขาฮิตทำกันมากจ้า แม่ก็ดูใน YouTube ไปแล้วก็ทำไปนะคะ ก็คือไม่ยากเลยแค่ใช้มือถักแบบนี้นะคะ วนไปทุกคนกะจะทำแบบคลิปแบบสอนนะคะ แต่ก็คือแบบมันงงๆนะคะทุกคน ต้องไปดูแบบแล้วก็ทำตามคลิปใน YouTube เอานะคะ นี่เสร็จแล้วก็พลิกกลับด้านแบบนี้นะคะ เริ่มจะเป็นทรงแล้วจ้า มีแบบว่าถักผิดถักถูกบ้างนะ แล้วก็สามารถแบบแกะแล้วก็ถักใหม่ได้นะคะ นี่เห็นไหมเริ่มเป็นทรงแล้วจ้า เสร็จแล้วเราก็จะเอาแบบตรงปลายมาร้อยแบบนี้นะคะ ไม่ให้มันหลุด แล้วก็จัดทรงกระเป๋านะคะ ให้มันแบบ ดูเหมือนแบบตุมๆนิดนึงนะคะ แบบนี้จ้า แล้วก็ทำสายนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ ความยาวก็ตามชอบนะคะ เสร็จแล้วจ้ากระเป๋าจากไหมพรมยักษ์นะคะ ราคาไหมพรมอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อยากบอกว่าใช้ไปได้แค่ครึ่งม้วนเองนะคะ หนึ่งกิโลก็สามารถทำได้หลายใบเลยจ้า